สวัสดีทีมแม่ๆทุกคนเรามาอัปเดตข่าวเรื่องราวนี้กันต่อนะคะ หลังจากที่น้องลิซ่าแบล็คพิงค์กับลุคใหม่สุดจะแหวกแนวจนแฟนๆจำแทบไม่ได้ ลุคนี้สวยไม่ซ้ำจำไม่ได้ เพราะว่าฉีกกฎแหวกแนวฉบับไม่เคยมีมาก่อนในวงการเคป๊อปเกาหลีใต้ ก็ก่อให้เกิดแฮชแท็กดังกล่าวที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็ขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่ง worldwide อย่างรวดเร็ว ครองอันดับที่หนึ่งในสหรัฐอเมริกา ครองอันดับต้นๆในสหราชอาณาจักร ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ แฟนๆก็ถูกใจหนักมากในอเมริกาใต้อเมริกาเหนือฝั่งลาตินอเมริกานะคะ เพราะว่าลิซ่าสร้างความแปลกใหม่ไม่เคยมีมาก่อน ด้วยลุคนี้นะคะกับ Star Grill ก็เป็นเครื่องประดับทางทันตกรรมที่ใหญ่อู้หูหนักมากนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ลิซ่าก็ยังติดเพชรฝังเข้าไปที่ฟัน ซึ่งลิซ่าก็ทำมาตั้งนานนะคะ ตั้งแต่เพลง How You Like That มาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ครั้งนี้ติดใหญ่กว่าเดิม ก็เป็น Star Grill ก็เป็นที่นิยมในหมู่แรปเปอร์ฮิปฮอปบวกกับสีผิวสีแทน สีผิวน้ำผึ้งโปสเตอร์แรกทำสั่นสะเทือน ต่อมาเป็นโปสเตอร์ที่สองนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นลิซ่าก็เขียนแคปชั่นสุดจะเร้าใจบอกว่า BABY I am a ROCKSTAR แฟนๆ ก็เข้าไปกดไลค์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ผ่านไป สิบสอง ชั่วโมง ยอดไลค์ ห้า ล้านไลค์ ยอดแสดงความคิดเห็น หนึ่งแสน กว่าคอมเมนต์ในระยะเวลาอันรวดเร็ว ก็ต้องมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบลุคนี้นะคะ ก็แสดงความคิดเห็นในฉบับของตนเองเป็นลุคที่สวยฟาด สวยแซ่บสุดๆนะคะ ฉบับ K-pop ไม่เคยมีมาก่อน แต่แฟนๆ ก็อย่าลืมว่าลิซ่าเซ็นสัญญา ร่วมกับค่ายดังอเมริกา อาร์ ซี เอ Records นะคะ แนวเพลงก็จะบุกตลาดอเมริกา ลาติน ยุโรปอย่างเต็มที่ ซึ่งก็แปลกแหวกแนวแบบไม่เคยมีมาก่อนใน K-pop เกาหลีใต้ ต่างก็ชี้เป็นเสียงเดียวกันว่าลุคนี้จำลิซ่าแทบไม่ได้ เพราะว่าลิซ่าก็จะมุ่งไปเจาะกลุ่มตลาดอยู่ทั่วมุมโลกนะคะ สื่อต่างก็ตีข่าวนี้กันรัวๆหลายสำนักที่เกี่ยวข้องกับลิซ่า ก็มียอดกดไลค์ยอดรีทวิตยอดแสดงความคิดเห็นที่สูงลิบลิ่ว ซึ่งการเข้าถึงภาพของโปสเตอร์ข่าวลิซ่านะคะ ก็มียอดการติดตามที่สูงเข้าถึงได้ดีมากๆ ยิ่งไปกว่านั้นแฟนๆต่างก็ชื่นชอบเครื่องประดับลิซ่า อย่างแว่นตาสร้อยคอกำไลข้อมือ เล็บนะคะ ซึ่งก็เป็นรวบรวมโลหะไว้ที่ร่างกายของลิซ่าออกแนววิทยาศาสตร์ อนาคตสุดล้ำกันไปอีก เราก็มารอดูทีเซอร์คลิปวิดีโอกันต่อไป ว่าสาวหลอกลิซ่าจะไปในทิศทางไหนกันบ้าง